หนังสือเสียง หนังสือกลางแปลง ผู้ที่กลับมา โดย เหม เวชกร เป็นเสียงคนจับห่วงบานประตูโขกลงกับแป้นรองที่มีลวดลายงดงามทำด้วยทองเหลืองหนา ซึ่งขณะนั้นผมนั่งหลับๆตื่นๆอยู่ที่เก้าอี้ห้องรับแขก พอได้ยินเสียงผมก็ผุดลุกขึ้นตรงไปที่บานประตูตึกที่งดงามสร้างอย่างแบบวิจิตรในสมัยเก่าตามฐานะผู้มั่งคั่งจะสร้างให้เป็นปราสาท ผมยังไม่เปิดบานประตูทันทีเพราะสงสัยว่าหูจะฝาดไป ก็เป็นจริงอย่างว่าเสียงนั้นไม่มีอีกเงียบไปเฉยๆก็เป็นว่าหูแว่วไปเองเพราะห่วง เงยหน้าดูนาฬิกาเรือนใหญ่ที่ตั้งอยู่ห้องโถงบอกเวลาห้าทุ่มครึ่ง ผมถอนใจเฮือก คืนนี้เป็นคืนที่น่ากลุ้มใจที่สุด ตามธรรมดาผมนอนคุดคู้ไปแล้วเท่าที่นั่งหลับๆตื่นๆแบบโยคีนั้นเพราะหญิงแปลกหน้าคนหนึ่งมาหานายเมื่อหัวค่ำเมื่อนายผมไม่อยู่ไปหัวเมืองยังไม่กลับก็แจ้งเรื่องให้เธอทราบ เธอตกใจลืมตาโพลงอ้าปากค้าง ที่มือเธอหิ้วกระเป๋าเดินทางมาด้วย
ท่านไปไหนคะ
เธอถามอย่างสีหน้าร้อนรนและมีกิริยาเสียใจหมดหวังอะไรๆของเธอท่านไปฉะเชิงเทราครับท่านว่าจะกลับรถเย็นก็น่าจะถึงแล้วเมื่อหกโมงเย็นแต่นี่อย่างไรจึงผิดเวลาไปขณะที่ผมพูดเธอมองหน้าผมคล้ายจะค้นหาว่าพูดจริงหรือไม่จริงกรุณาเชื่อผมเถอะครับผมเรียนด้วยความจริงผมพูดต่อเธอมองหน้าผมอย่างร้อนรนสีหน้าเหมือนจะร้องไห้เสียให้ได้เอาอย่างนี้เถอะครับเชิญคุณเข้านั่งพักคอยข้างในให้สบายก่อนเถอะครับ
ขอบใจค่ะ
เธอตอบเหมือนเสียงสะอื้นผมอึดอัดใจไม่รู้ว่าหญิงนี้มีอะไรกับนายเราแค่ไหนและนัดกันอย่างไร แต่ทางที่ดีต้องต้อนรับไปตามหน้าที่คนใช้ที่ดี ผมตรงเข้าดึงกระเป๋าเดินทางของเธอพร้อมกับพูดขอร้องเชิงบังคับโปรดให้กระเป๋าผมแล้วคุณตามเข้ามาพักข้างในเลยเถอะครับเท่านี้เองหญิงผู้แปลกหน้าและสาวสวยก็เดินตามผมเข้าไปในห้องรับแขก ผมนึกเดาเหตุการณ์ของนายว่าบางทีรถมาถึงแล้วแต่นายอาจจะเลยไปรับประทานอาหารเสียที่ร้านไหนแต่เอ๊ะ ก็หญิงคนนี้บอกว่านายนัดกับเธอไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะ ยังไงกันแฮะนี่ก็ค่ำมากแล้วผมเลยใช้วิชาคนใช้ที่ดีชวนพูดชวนคุยกับเธอไปเรื่อยๆ เธอแหงนมองดูตึกเก่าๆที่มีลวดลายช่อชั้นงดงามและระโหฐานแล้วมองไปรอบๆพอมองไปถึงภาพสีน้ำมันภาพใหญ่ข้างฝาก็ชะงักนิ่งผมเลยบอกให้ทราบว่านั่นคือภาพของคุณนายของนายห้างที่เสียชีวิตไปนานปีแล้ว เธอหลบหน้าจากรูปนั้นหันมาฟังผมคุยอะไรต่ออะไรต่อไปอีก จนนาฬิกาตีบอกสี่ทุ่มผมสะดุ้งใจ เอ๊ะนี่ยังไงนายจึงไม่กลับเกิดกระอักกระอ่วนใจ ผมจะทำอย่างไรกับแขกหญิงผู้นี้จะให้มาแกลวอยู่อย่างนี้ก็ไรได้จะต้องจัดหาห้องนอนให้เธอนอนพักแต่พอสังเกตดูหน้าเธอก็เห็นว่าอ่อนระโหยโรยแรงจึงเฉลียวใจถึงอาหาร ความจริงผมควรจะรอบคอบกว่านี้พอถามดูเรื่องอาหารก็เป็นความจริงเธอยังไม่ได้รับประทานอาหารเลยผมจึงรีบจัดอาหารว่างเรียกแม่ครัวจัดโดยด่วน เมื่อเธอรับประทานเรียบร้อยแล้วผมก็เชิญให้เข้าห้องพักที่มีอยู่เรียบร้อยปัดกวาดอยู่เสมอทุกเมื่อจะเข้าพักได้ทุกเวลา ผมรีบจัดน้ำจัดท่าให้เรียบร้อยบอกที่สวิตช์ไฟต่างๆในห้องให้เธอแล้วกลับออกมา เมื่อเธองับประตูแล้วผมก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่ดังนี้แหละครับครั้นจะไปนอนเสียก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะมีปฏิกิริยาอะไรขึ้นบ้าง เพราะแปลกหน้ามาผมไม่รู้จักเลยเท่าที่ยอมให้พักก็เพราะเธอบอกอยู่โต้งๆว่าเป็นตายอย่างไรก็ต้องคอยจนพบ การนอนของเธอชั้นแรกไม่ยอมจะนอนคล้ายๆเธอจะกลัวความใหญ่โตของตึกอันเป็นตึกเก่าแก่รับมรดกมาหลายช่วงหากแต่ยังสมบูรณ์ไม่หักพังและเสื่อมโทรมอย่างไรโดยปรับปรุงตกแต่งอยู่ตลอดมา ความใหญ่โตทำให้มีอากาศเย็นคล้ายอยู่ในโบสถ์ห้องหับก็มีมากห้องถ้าคนไม่เคยก็น่ากลัวแม้ผมเองอยู่ตึกนี้มาเกือบสี่ปีก็ยังอดปอดไม่ได้เพราะทราบอยู่ว่าตึกนี้ตายกันมาหลายคนแล้วตั้งแต่ต้นตระกูลวิญญาณของต้นตระกูลก่อนๆคงจะสิงอยู่บ้านจึงได้เยือกเย็นสะกิดใจผู้อยู่หลังๆนักว่าตึกนี้เราผู้ล่วงลับไปแล้วยังคงมีสิทธิ์ขาดคุ้มครองอยู่ ในเวลาค่ำคืนผมไม่เคยเดินทั่วตึกนี้สักทีชักเกรงเกรงที่เธอนอนแล้วแต่ผมยังคงเป็นโสมเฝ้าทรัพย์จะนอนก็ไม่ได้ห่วงทั้งนายจะกลับและห่วงเธอผู้รูปงามจะแผลงฤทธิ์อะไรขึ้นใครจะรู้ ผมใช้การนั่งนกเอนเอนพิงโซฟาหลับหลับตื่นตื่นทันใดนั้นประตูก็ดังขึ้นอีกผมรีบลุกเดินไปที่ประตูคราวนี้นายกลับแน่แน่มาหยุดยืนให้แน่ใจเงี่ยหูฟังอีกมือจับสลักกลอนทองเหลืองใหญ่ไว้พอมีเสียงดังเร่งอีกผมจึงแน่ใจดึงสลักออกแล้วดึงประตูอ้าออก บานมันหนาจึงค่อนข้างหนักเปิดออกแล้วไม่เห็นมีใคร หน้าประตูมีไฟสว่างผมแปลกใจยืนงงอยู่สักครู่เห็นท่าไม่ดีเลยกลับปิดเสียตามเดิมหูผมแว่วไปอีกแล้วเปิดรับปีศาจอะไรกัน ผมเดินกลับมานั่งที่เก่าอย่างใจปอดปอดหันมองดูห้องหญิงนั้นอีกเห็นปิดสนิทจึงหันเข้าหยิบบุหรี่ของนายที่กล่องกลางโต๊ะรับแขกจุดสูบ บุหรี่ที่นายชอบสูบคือบุหรี่อียิปเชียนมีกลิ่นไหม้ไหม้คล้ายกำยานหอมลึกๆไปทางแขก ผมหลบไปนั่งที่โซฟาอีกตัวที่อยู่มุมมืดเพื่อยึดเป็นที่สำหรับสังเกตการได้ทั่วๆไป ลมพัดแรงเข้าทางช่องลมสูงดังวู่วู่ฟ้าร้องไกลๆดูท่าฝนชวนจะตก บ้านนี้เป็นบ้านที่น่ากลัวในยามค่ำคืนประตูหน้าต่างชั้นบนหากไม่ปิดให้เรียบร้อยเวลาลมพัดมาจะดังปึงปังน่ากลัว ผมพยายามนั่งฟื้นความทรงจำว่าหน้าต่างไหนที่ลืมปิดบ้างแต่จำได้ว่าปิดแล้วทุกบานจึงค่อยคลายใจ ที่จริงบ้านใหญ่โตเช่นนี้น่าจะมอบคนให้อีกสักสองหรือสามคนจะดีมากคนเดียวค่อนข้างแย่ รวมคนในบ้านทั้งหมดรวมตัวผมด้วยเว้นนายคนเดียวที่ไม่มีหน้าที่คนใช้ หนึ่ง คนรักษาสวนดอกไม้ สอง คนซักรีด สาม คนครัว สี่ ตัวผมซึ่งทำหน้าที่คนใช้ตลอดจนเป็นเลขานุการไกลๆ เขาเหล่านั้นอยู่ห้องแถวรอบตึกไม่มีใครเข้ามายุ่มย่ามในตึกเลยถ้าจะมีการปัดกวาดก็ใช้คนซักรีดและคนดูแลสวนดอกไม้มาช่วย พ้นจากนี้แล้วผมก็อยู่สองคนกับนายถ้านายไม่อยู่ผมก็ตัวคนเดียว นายท่านใจแกร่งจริงๆเพราะอายุสี่สิบกว่าแล้วใจจึงมั่นคงแต่ผมสิยังเป็นไก่หนุ่มอดปอดไม่ได้เท่าที่อยู่ได้ก็เพราะเคยชินเท่านั้นเอง กำลังนั่งคิดอะไรยุ่งยุ่งอยู่นาฬิกาตีขึ้นโดยไม่รู้ตัวเล่นเอาสะดุ้งวาบ เสียงมันครวญครางประสานเสียงกระหึ่มคล้ายโบสถ์ฝรั่งบอกเวลาสองยามแล้ว ลุกไปหยิบบุหรี่สูบอีกพ่นควันลอยพุ่งขึ้นสู่ที่สูง กลิ่นบุหรี่อียิปเชียนมันมีกลิ่นกระเดียดไปทางเจ้าเจ้าในนายสูบไปก็เคลิ้มไปว่ากำลังอยู่ในท้องพระโรงแห่งนครไคโรสมัยกษัตริย์ฟาโรห์ตามที่เคยอ่านหนังสือเรื่องของสมัยฟาโรห์แห่งนครโน้น และแล้วก็มานึกเทียบกับห้องโถงที่ผมกำลังนั่งอยู่ไม่ผิดท้องพระโรงทำให้นึกถึงภูตผีปีศาจของสมัยฟาโรห์และกลิ่นบุหรี่นี้คล้ายกลิ่นกำยานบูชาเทวรูป ในที่สุดใจก็วังเวงฟ้าที่ร้องอยู่ห่างๆได้ร้องใกล้เข้ามา ฝนจะตกแน่ทีเดียว นายก็ยังไม่กลับ โอ้ยกลุ้มใจจริงๆช่องลมปล่อยเสียงวูวูตามความแรงของลมเหมือนอะไรคำรามนึกสงสารตัวเองที่ต้องนั่งแกลวอยู่อากาศอย่างนี้นอนสบายนัก ป่านนี้แม่หญิงแปลกหน้าคงนอนคลุมผ้าห่มสบายแล้วส่วนผมจะต้องนั่งแกลวไปไม่มีกำหนดทุ่มยามกว่าจะรุ่งคาตา เวลาล่วงไปถึงเจ็ดทุ่มฝนซาเม็ดแล้วและอีกครู่ใหญ่ก็หยุดนิ่งมีแต่อากาศเย็นเยือกหนาวสะท้าน ผมงอเข่าขึ้นเก้าอี้ห่อตัวแก้หนาวจิตใจหวนคิดไปถึงเรื่องรักๆใคร่ๆบ้าง ชีวิตผมผ่านมาแล้วพลาดรักพลาดหวังทุกอย่างยากจนข้นแค้นได้อาศัยบารมีนายท่านผู้นี้ค่อยมีสุข คิดไปคิดมาเลยงีบหลับไป แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นด้วยมีเสียงอะไรดังขึ้น มองกวาดรอบห้องไม่เห็นมีอะไรผิดสังเกตเสียงนั้นก็หายไปมีแต่เสียงฟ้าคำรามอยู่ไกลๆนอกนั้นก็เงียบยิ่งกว่าเงียบจนได้ยินหัวใจตนเองเต้นออกมาภายนอก ชั่วเวลานั้นเองห่วงประตูก็ดังอีก ผมก็ต้องลุกไปที่ประตูอีกเป็นคำรบสาม คราวนี้ห่วงนั้นดังทีผมจึงรีบเปิดประตู ลมภายนอกเย็นวูบเข้ามาและข้างหน้าก็คือนายผมเดินถือกระเป๋าเดินทางเข้ามา ผมร้องทักอย่างดีใจแต่นายไม่ตอบเดินผ่านผมเข้ามาเมื่อผมปิดประตูแล้วจึงเดินตามท่าน ท่านคงมีอารมณ์ขุ่นมัวอะไรอย่างมากไม่เคยขรึมอย่างนี้เลยทำเอาผมไม่กล้าจะพูดอะไรมากนักในขณะอารมณ์ท่านไม่ปกติ รถคงผิดเวลานะครับ ผมถามเออ ผิดเวลา ท่านตอบสั้นๆขรึมจนน่ากลัวเมื่อหัวค่ำมีหญิงมาหาท่านคนหนึ่งผมรายงานท่านท่านพยักหน้ารับทั้งๆที่ไม่เหลียวมาดูผมแล้วไงท่านว่ากระผมบอกว่าท่านไม่อยู่ดูแกตกใจมากทั้งมีท่าทางเสียใจที่ไม่พบแกว่าแกไม่รู้จะไปข้างไหนเมื่อไม่พบท่านผมเลยจัดห้องให้นอนคอยพบท่านและผมก็นั่งเฝ้าอยู่จนบัดนี้ผมรายงานจนจบก็ไม่เห็นท่านว่าอะไรยืนขรึมอยู่อย่างเก่าเขาหน้าค่อยเปลี่ยนจากขรึมเป็นอ่อนโยนแต่เศร้าโศกทำเอาผมต้องใช้ความคิดอย่างหนัก ท่านถอนใจยาวแล้วเดินห่างออกไปไปหยุดยืนที่ผนังเงยหน้าขึ้นดูภาพสีน้ำมันรูปภรรยาท่านที่มีความสวยหวานจ๋อยดวงตาโศกน้อยๆยิ้มน้อยๆดูดดื่มซาบซึ้ง ภาพนี้เป็นภาพที่ท่านต้องมองดูทุกวัน ยังสาวน่ารักน่าเอ็นดูตายแต่ยังสาวๆด้วยการป่วยไข้ เขาลือกันว่าเพราะท่านรักภรรยาของท่านมากท่านจึงไม่ยอมมีภรรยาอีกคนเก่าๆในบ้านนี้เคยเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อภรรยาท่านจวนจะขาดใจท่านได้สาบานต่อหน้าว่าจะไม่มีภรรยาอีก ถ้าหากว่ามีใหม่แล้วไซขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประหารท่านเสียตามคำสาบาน แต่คราวนี้ท่านจะต้องทวนสาบานแน่ผู้หญิงที่มาคอยอยู่สวยหยดย้อยนักและดูว่าจะมีเล่ห์ในอะไรอยู่กับท่านและการมาของเธอส่อว่าไม่มาจากหัวเมืองก็คงหนีใครมาเป็นแน่กระเป๋านั่นเองเป็นพยานและถ้าเกิดแต่งงานกันขึ้นคำสาบานจะเป็นอย่างไร ท่านทรุดกายนั่งลงที่เก้าอี้ช้าๆก้มหน้าคอตกคางจดอกเชิงจะใช้ความคิดอย่างลึกซึ้งมือทั้งสองจับเท้าแขนเก้าอี้แน่น ผมพลอยหนักใจในกิริยานั้นนักเพราะไม่เคยเห็นมาแต่ก่อนเลย ท่านเป็นคนใจดียิ้มแย้มเสมอมีความเที่ยงธรรมเป็นประจำเมตตากรุณาทั่วๆไป ผมเกิดไม่สบายใจเมื่อมาพบกิริยานี้ท่านจะต้องการวิสกี้สักเป๊กไหมครับผมท่านรีบโบกมือห้ามคำเสนอของผมแล้วสั่งให้เอากระดาษและปากกามาจดข้อความตามที่ท่านจะสั่งให้เขียน ผมเข้าห้องทำงานหยิบกระดาษและปากกามานั่งคอยคำสั่งท่านนั่งก้มหน้าอยู่ตามเดิม อ้าวคอยเขียนตามที่บอกท่านสั่งเบาๆ ผมจับปากกาเตรียมไว้ท่านนิ่งอยู่เป็นครู่คล้ายจะรวบรวมข้อความที่จะสั่งให้เขียนอ้าวเขียนได้ท่านว่ายุพินสุดที่รัก โลกนี้ไม่มีความแน่นอนอะไรเลย ยุพินกับฉันรักกันอย่างจริงใจ หากขัดด้วยอุปสรรคบางอย่างที่ขวางเรา แต่กระนั้นเราก็พยายามรักกันจนได้ ฉันขอบอกว่าฉันรักยุพินสุดหัวใจ หมดทางจะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ ยุพินเอ๋ย ยุพินรักฉันจริงๆที่ดูกันมาในระยะหลายปียุพินไม่รังเกียจฉันที่เป็นคนแก่ ท่านหยุดพูดไปชั่วขณะเพื่อขัดเกลาถ้อยคำต่อไปให้กลมกลืน ผมใจหายอย่างไรบอกไม่ถูกเขียนตามคำที่ท่านพูดมาแล้วอ้าวต่อไปท่านสั่งยุพินเอ๋ย ทั้งฉันและยุพินมีกรรมทั้งคู่ ฉันเองไม่เคยคิดว่าจะพบรักอีกในชีวิตเพราะอายุฉันมันเลยไปแล้ว แต่ยุพินรักฉัน ในที่สุดกรรมของฉันก็แผ่มาถึงยุพิน วิมานของเราทลายลงแล้ว ฉันตายแล้วตายแต่บ่ายวันนี้ ตายโดยกระทันหันตอนนี้ผมสะดุ้งทั้งตัวเงยหน้ามองท่านนี่ท่านของผมที่เคยเป็นคนเมตตากรุณาและเที่ยงธรรมจะออกอุบายในจดหมายนี้เพื่อปัดหญิงนั้นไปให้พ้นตัวท่านกระนั้นหรือไม่น่าจะเป็นอย่างนี้อย่าลังเล ท่านดุเขียนตามที่ฉันบอก บ้านนั้นฉันซื้อและตกแต่งจดทะเบียนเป็นของยุพินแล้วเรียบร้อย และเงินที่ฝากแบงค์ไว้ในนามของยุพินแล้วนั้น ตัวเช็คอยู่กับนายทองคำ แล้วเขาจะมอบให้ยุพินเอง เงินก้อนนี้ยุพินจะเลี้ยงตัวเองได้ไปนาน จนกว่ายุพินจะมีสามีใหม่ หรือจะไม่มีก็ยังบำรุงยุพินไปได้นานมาก ผมถอนใจเฮือกใหญ่คิดอะไรไม่ถูกเป็นลูกจ้างก็ต้องเขียนไปตามสั่งทั้งไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลยอึดอัดใจเหมือนเล่นละครเหมือนฝัน จะว่าท่านปัดหญิงนี้ไปอย่างไม่ต้องการแต่ที่ไหนได้ท่านก็ทำอย่างมนุษย์ที่ใจเป็นธรรมอยู่อย่างเดิมแกสงสัยหรือถามเบาๆครับผมผมแปลไม่ออกฉันตายแล้วจริงๆ ผมชงนใจจ้องดูท่านตั้งแต่หัวตลอดเท้าร่างกายในชุดแบบสากลนิ่งดังรูปปั้นท่านล้อกระผมดังนี้ทำไมผมถามท่านแต่ท่านไม่ตอบฟ้าคำรามไกลๆคล้ายฝนจะตกอีกผมยุ่งยากหัวใจเออวันนี้มีแต่กลุ้ม ทองคำ ฉันพูดตะกี้ไม่ได้ล้อแกเล่น ฉันพูดจริงๆและมันก็เป็นความจริง โน่น แกมองดูโน่นสิ ท่านยกมือชี้ไปข้างผนังตึกผมเหลียวไปตามที่ท่านชี้ตรงนั้นเป็นพื้นกำแพงว่างเปล่าท่อนแขนของท่านยังคงชูอยู่ดังนั้นผมก็มองนิ่งอยู่คล้ายคนบ้า แต่ทันใดนั้นเองพื้นผนังเปล่านั้นก็บังเกิดมีภาพขึ้นคล้ายจอภาพยนตร์ ภาพนั้นเป็นภาพของท่านเอง ผมมีความรู้สึกดังคนครึ่งหลับครึ่งตื่นและฝันไป เห็นท่านกำลังยืนต่อราคาสามล้อที่นั่นเป็นถนนในเมืองอะไรก็เดาไม่ถูกเพราะไม่เคยไป ท่านได้ขึ้นนั่งสามล้อไป ภาพนั้นติดต่อไปดังภาพยนตร์รถสามล้อของท่านวิ่งเรื่อยไปและข้างหน้ามีรถเมล์สวนมาสามล้อเลยหักหลบรถเมล์แต่บังเอิญมีเด็กวิ่งออกมาข้างนั้นสามล้อเลยหักกลับอีกทีก็เลยเสยเข้ากับรถเมล์ ผมสะดุ้งทั้งตัว นายได้ถูกรถทับหน้าตาแหลกเหลว ทนไม่ไหวแล้ว นี่อะไรกัน ผมทะลึ่งลุกขึ้นยืน ภาพที่กำแพงหายไปทันที ผมตัวแข็งคล้ายๆจะกระดิกไม่ไหว ค่อยๆหันดู นายยังคงนั่งชูมือชี้ไปยังภาพที่ผนังโดยยังไม่ได้ลดมือลง บัดนี้หูผมแว่วคล้ายหญิงหัวเราะอย่างเย้ยหยัน ผู้หญิงแปลกหน้าที่ชื่อยุพินหัวเราะเยาะนายผมหรือที่จะผละทิ้งเธอ แต่เธอต้องแอบฟังเรื่องอยู่และเห็นเหตุการณ์หมดแล้ว ผมรีบหันมองหาเสียง แต่เปล่าเลยไม่มีใครในที่นั้น และประตูห้องยุพินก็ปิดสนิทแล้วใครหัวเราะ ผมหันกลับมาดูนาย คุณพระช่วย นายหายไปเสียแล้ว ผมตะโกนขึ้นด้วยความกลัวสุดขีด โดดข้ามเก้าอี้วิ่งไปเปิดประตูกระชากอย่างแรง พอประตูเปิดจึงรู้ว่าเป็นเวลารุ่งเช้าแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะพ้นขอบฟ้า ผมวิ่งไม่กลัวล้ม ตรงเข้าปลุกคนสวน แล้วตะโกนปลุกต่อๆไปทางบ้านแล้วชวนกันเข้าตึกอีก ปลุกหญิงที่ชื่อยุพิน เพราะเธอรู้เรื่องหน้าซีดไม่มีสีเลือดเลย แต่มีเขาว่าไม่เชื่อที่ผมพูด กระดาษที่ผมเขียนข้อความตามที่นายสั่งให้เขียน ทุกคนได้อ่านดูตามนั้น แต่ก็เกิดวิพากษ์วิจารณ์กันเอ็ดอึง รวมๆความว่าคล้ายๆผมจะเป็นผู้ก่อเรื่องขึ้นเองให้เป็นไปดังนั้น ผมมองหน้าทุกคนด้วยความน้อยใจและคนโกรธ ออกท่าออกทางเล่าเหตุการณ์เมื่อกลางดึกให้ทุกคนฟัง แต่ทุกคนดูจะไม่สนใจฟังผม ยิ่งยุพินด้วยแล้วมองตาผมด้วยดวงตาดุดุแสดงความเครียดแค้นชิงชัง เราทุ่มเถียงกันเป็นเวลานาน บางคนยื่นหน้าเข้าหาผม ถามอย่างตะคอกว่า
บอกหน่อยทำไมทำอย่างนี้ เล่ห์เหลี่ยมอะไรกัน
ผมอยากจะคลั่งตาย พอดีหนังสือพิมพ์มาส่งตอนเช้า ผมไหวดี โดดเข้าหยิบดูข่าวก่อนคนอื่น ทันใดนั้นผมก็ต้องร้องขึ้นด้วยความเสียใจ ตกใจสุดยอด ข่าวนั้นพาดหัวตัวโป้งถึงการสิ้นชีวิตของนายโดยรถชนกัน และเหตุการณ์รายละเอียดก็เป็นไปดังที่ผมรู้อยู่แล้ว พอทุกคนรู้ว่าเรื่องได้เป็นไปจริง ต่างร้องไห้โฮกันไปหมด ผมเองก็กลั้นไม่ไหว ผู้มีคุณล้นฟ้าของผมจากไป และอุตส่าห์มาหาผม ทั้งยังห่วงยุพินจึงมาเขียนสั่งความไว้ เราร้องไห้กันทุกคนเพราะตกใจพอเบาบางหันไปดูยุพินเห็นเธอฟุบอยู่กลางพื้นห้องเราจึงช่วยกันแก้ไข เมื่อเธอฟื้นแล้วผมจึงหารือพวกลูกจ้างทั้งหมดว่าควรจะทำตามที่วิญญาณนายมาสั่งไว้หรือไม่ ทุกคนเห็นพร้อมด้วยผมจึงไขเซฟเอาสมุดเช็คมอบให้แก่ยุพินตามที่ท่านสั่ง ต่อจากนั้นผมได้ส่งข่าววงญาติของนายทั้งหมดและเชิญเขาเข้าครอบครองตึก ผมเองก็สุดจะทนอยู่ที่เคยกินเคยนอนแต่เดิมได้หมดผู้ชุบเลี้ยงที่เมตตาการุณอันสูงแล้วก็ขอก้มหน้าเร่ร่อนไปอีก
ขอได้รับคำขอบคุณจากหนังสือกลางแปลง
ผมจะอยู่ก็ไม่ทราบว่าจะไปทำอะไรให้แก่ผู้ที่เข้ามารับมรดกได้
หากรับชมรับฟังแล้วชอบใจช่วยทิ้งคอมเมนต์สั้นๆไว้ปั้นกำลังใจให้แก่นายหนังด้วยนะครับ
นั่นก็สุดแล้วแต่ทนายความประจำตระกูลนี้จะจัดจะทำกันไปตามระเบียบ
ติดตามผลงานหนังสือกลางแปลงได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ตามลิงก์ในคำบรรยายใต้คลิป หรือทางแฟนเพจหนังสือกลางแปลง แล้วพบกันในผลงานเรื่องหน้า สำหรับวันนี้นายหนังต้องขอตัวไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย